นะคะในข่าวนี้เนี่ยคะก็มีศิลปินล้านนา สามสิบ กว่าชีวิต ซึ่งเขาก็รวมตัวกันจัดฟรีคอนเสิร์ตนะคะเพื่อที่จะหารายได้ช่วยชาวญี่ปุ่นนะคะ ก็เป็นศิลปินนักร้องล้านนาองค์กรด้านวิทยุแล้วก็องค์กรธุรกิจในจังหวัดเชียงใหม่นะคะมีการแถลงข่าวการจัดงานคอนเสิร์ตจากข้าวนึ่งถึงข้าวยำและซูชินะคะบอกว่าการจัดคอนเสิร์ตนี้ก็เป็นความร่วมมือจากองค์กรภาคเอกชนในจังหวัดเชียงใหม่วัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะหาเงินทุนไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะทั้งเหตุแผ่นดินไหวแล้วก็สึนามิที่ญี่ปุ่นแล้วก็จะให้เหตุอุทกภัยในหลายจังหวัดภาคใต้ด้วยนะคะ ซึ่งคอนเสิร์ตนี้บอกว่าจะจัดขึ้นในวันที่ สี่ เมษายนนี้ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาก็จะมีศิลปินล้านนากว่า สามสิบ รายร่วมแสดงนะคะโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยแล้วก็จะเปิดให้ประชาชนเข้าชมฟรี ขณะที่ภายในงานก็จะมีการจัดจำหน่ายเสื้อกีฬาฟุตบอลทีมชาติญี่ปุ่นนะคะแล้วก็การขอรับบริจาครายได้ทั้งหมดหลังหักค่าใช้จ่ายก็จะมอบให้กับสถานกงสุลใหญ่ญี่ปุ่นที่นครเชียงใหม่นะคะแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการช่วยเหลือเหตุอุทกภัยภาคใต้อีกด้วยนะคะ
ค่ะขณะที่ช่วงเย็นวานนี้ค่ะที่ลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีย่าโมอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานายจักรินเชิดฉายประธานหอการค้าจังหวัดนครราชสีมาพร้อมด้วยตัวแทนมูลนิธิการกุศลหลายแห่งในจังหวัดนครราชสีมาและภาคธุรกิจร่วมกันเดินขอรับบริจาคเงินจากประชาชนในงานฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารีเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบเหตุภัยพิบัติแผ่นดินไหวและคลื่นยักษ์สึนามิที่ประเทศญี่ปุ่นและผู้ประสบอุทกภัยในภาคใต้ของไทยด้วยรวมไปถึงผู้ประสบอัคคีภัยในอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาตามโครงการโคราช for the World ประธานหอการค้าจังหวัดนครราชสีมาเปิดเผยว่าจากเหตุการณ์ภัยพิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งในประเทศและต่างประเทศทางหอการค้าจังหวัดนครราชสีมาจึงร่วมกับภาคีเครือข่ายองค์กรเอกชนในจังหวัดนครราชสีมาร่วมกันจัดโครงการดังกล่าวขึ้นโดยได้จัดทำเสื้อยืดสีขาวสกรีนคำว่าโคราช for Japan จำหน่ายในราคาตัวละสองร้อยบาทเพื่อนำเงินรายได้ที่ได้จากการจำหน่ายทั้งหมดไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยทั้งสามกรณี ซึ่งการจัดงานครั้งนี้ได้รับความสนใจจากประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมาร่วมซื้อเสื้อและบริจาคเงินเป็นจำนวนมากนะฮะนี่ก็เป็น ทานน้ำใจจากพี่น้องชาวโคราชนะฮะที่ อยากจะช่วยชาวญี่ปุ่นช่วยผู้ประสบภัยนะฮะทั้งในส่วนของประเทศไทยแล้วก็ญี่ปุ่นเองพี่น้องมี